บรรยากาศนี่คือบรรยากาศน้ำลงเด้อครับ เบิ่งดิรถโกนโจโปกอยู่ข้างน้ำมันลงครับ เจ้าพระยาน้ำลงครับ น้ำลงก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่คือน้ำลงครับ บรรยากาศน้ำลงกำลังจะเห็นเรือเก็บขยะ น้ำลงครับ นี่คือสะพานปกเกล้าและนั่นคือสะพานพุทธ เรือสะพานพุทธก็ประมาณนี้ครับวันนี้เที่ยงแล้วครับ แดดร่มลมแดดร่มฝนตก เรือกำลังมา ครับ เรือเก็บอะไรกันหมด น้ำเจ้าพระยาลงครับ เจ้าพระยาลงตอนบ่ายโมงนะครับ ขอบคุณครับ